โลกแห่งจินตนาการ ใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน โลกแห่งฝันมาเยือน ดังที่คาดวาดไว้ทุกสิ่ง ลึกๆนั้นรู้สึกดี โลกมืดมนอย่างฉัน เสียงดนตรีสินั้น เหมือนมนต์สวรรค์นอนี่ สวยไหมครับ เป็นไง อันนี้ผักกาดเขียวนะเนี่ย ผักกาดเขียวน้อยนะครับ หรือว่าที่คนอีสานเขาเรียกว่าผักกาดหินนี่แหละนะฮะ โอ้ ต้นใหญ่นะฮะ ใหญ่มาก ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ ระบบผมคือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่ได้มีปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ ผมให้ดูนะฮะ <laughs> เห็นไหมฮะ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับ รับรองได้เลย ผมทำจากมือตัวเองเลยนะฮะ ถึงกล้าคุยได้ นี่แหล่งผลิตปุ๋ยผมอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ พรรคพวกก็รู้ใจนะ มีเศษอาหารเขาก็ใส่ถุงใส่ถุงมากองไว้ให้ผม เดี๋ยวผมก็เทรวม ผมก็จะหมัก เนี่ยฮะ ผมจะมีเข่งกระบะหมักของผมอะฮะ ดูข้างล่างมันกลายเป็นดินเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ผมก็เอาดินพวกเนี้ย เพราะพวกนี้มันละลายแล้วมันเป็นปุ๋ย มันยุ่ย มันไอเปื่อยแล้วนะฮะ พวกเศษผักเศษอาหาร ด้วยน้ำจุลินทรีย์ผมนี่ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวผมเนี่ย เห็นไหมนี่ผมตุนเอาไว้ ผมก็กรอกใส่ขวดเอาไว้ อันนี้ถังหมักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว อันนี้ก็ใช่นะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับ สุดยอดนะฮะ เอามาเทราดเศษผักเศษอาหารเนี่ยจะทำให้มันไม่เหม็นนะฮะ เราหมักปุ๋ยแบบไม่เหม็น กำจัดอาหารไปในตัวด้วยนะฮะ กำจัดเศษขยะไปในตัวด้วย สุดยอดนะครับ สุดยอดนะฮะ ใครจะทำตามเราก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ